คิงคุยข่าวครบจบรู้เรื่องครับ 24 มิถุนายน 65 สรุปเรื่องราวการเสียชีวิตของเด็ก 6 ขวบนะครับ ซึ่งน้องเนี่ยเสียชีวิตอยู่ในห้องเช่าแถวแถวสามโคกที่ปทุมธานี ตำรวจรับแจ้งเหตุก็ไปตรวจสอบครับ ยายของเด็กซึ่งอยู่กับเด็กก่อนจะเสียชีวิตเนี่ยบอกว่าหลานเนี่ยจู่ๆก็ตายเฉยเลย ก่อนหน้านั้นหลานก็ยังกินน้ำกินอะไรได้ปกติ ไม่รู้เหมือนกันว่าหลานตายได้ยังไงนะครับ แต่ตำรวจยังไม่เชื่อฮะ เพราะคำให้การของยายดูแปลกๆ เนื่องจากว่าตามเนื้อตามตัวของเด็กเนี่ย พบว่ามีบาดแผลเกิดขึ้น โดยเฉพาะบริเวณส่วนหัวที่ขมับเนี่ยเหมือนกับมีรอยยุบรอยบุบยุบลงไปเลยนะฮะ แล้วก็บริเวณขอบตามีรอยเขียวช้ำชายโครง รวมไปถึงตามเนื้อตามตัวครับ มีรอยช้ำไม่พอยังมีรอยเหมือนกับถูกของมีคมกรีดหรือว่าบาดนะฮะ ยายอ้างว่าเด็กเนี่ยไปล้มใส่กรงหมาก็เลยมีบาดแผล แล้วบางส่วนที่เป็นแผลเหมือนมีหนองเนี่ยก็คือ ตอนนั้นน่ะเด็กเนี่ยเกิดอุบัติเหตุมีแผลขึ้นแล้วไม่ได้พาไปหาหมอเพราะไม่มีเงิน อันนี้ยายของเด็กที่ตายปริศนาเล่าให้ตำรวจฟัง แต่ชาวบ้านให้ข้อมูลบอกว่าก่อนที่จะรู้ว่าเด็กตายเนี่ยตอนแรกได้ยินเสียงเหมือนเด็กร้อง แล้วมีเสียงเหมือนอึกอึกอึกแบบนี้ฮะรู้อีกทีเอาเด็กตายแล้วเหรอเนี่ย ล่าสุดครับวันนี้ผลชันสูตรออกมาแล้วนะครับพบว่าเด็กเนี่ยถูกทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บแล้วก็บริเวณส่วนหัวเนี่ยได้รับการกระทบกระเทือนอย่างแรงสอบปากคำยายรอบนี้เจ้าตัวยอมรับสารภาพครับใช้สากฮะ สากหรือว่าไม้ตีพริกเนี่ยตีหัวหลานครับเขาบอกว่าต้องการแค่สั่งสอนไม่ได้กะว่าเอาถึงตายแต่พอเด็กตายก็สุดท้ายกุเรื่องขึ้นมาบอกว่าเด็กตายเอง พ่อของเด็กวันนี้เดินทางไปรับร่างลูกที่นิติเวช แล้วก็จะนำร่างไปบำเพ็ญกุศลนะครับพ่อบอกเลยว่าขอเอาผิดถึงที่สุดจริงๆเนี่ยพ่อกับแม่เด็กแยกทางกันตอนแรกเนี่ยนะฮะลูกเนี่ยอยู่กับพ่อย่าเป็นคนเลี้ยงเพราะว่าพ่อเนี่ยต่อมาติดคุกแต่ฝั่งของยายเนี่ยมาขอรับเด็กมาเลี้ยงดูเอง ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมาเกิดเรื่องเศร้าแบบนี้แสดงความเสียใจด้วยนะครับ